สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีพี่น้องสุขุมสุขคนครับผม เดี๋ยวพาพี่น้องเมื่อบรรยากาศนะครับ แมวล่านะครับ แมวล่ามาแบบเท่ๆครับวันนี้ครับพี่น้องครับ ผมแบบจัดเต็มนะครับจัดเต็มมากเลยวันนี้นะครับพาพี่น้องมาเบื้องเบื้องหลังครับ เบื้องหลังของแมวล่าเมื่อนี้นะครับผมมีแดนเซอร์วันนี้จัดเต็มนะครับ งานฟรีครับงานฟรีไม่มีเจ้าภาพ <laughs> สวัสดีครับผมสวัสดีครับ แม่บ้านเฮาเมื่อนี้มีแนวมาฝากน้ำพร้อมด้วยครับ
แม่นหยังล่ะ
ฮะ
มีหยังมาฝาก
เดี๋ยวล่ำเลือกก่อนเดี๋ยวผมเอามาฝาก
ต้องร้อยร้อยล้ำเลิกความว่า
ฮะ
ต้องร้อยหมอล้ำเลิกความมันว่าจะก็จะได้ของฝาก
ครับ <laughs> ได้มาหมักท่านครับพี่น้องหมักกะท่านไอ้พุทราครับพุทรามาฝากแม่บ้านพ่อบ้านนะครับ อืมเป็นเฮ็ดน้ำอยู่ในกินสู้กินก็เลยเอ่อพอดีก็เลยกลับบ้าน
บ่ ตาย ลุยไหม
ออกตัวใดครับ
ออกหาหาซื้อซีซี
โอ้ยบ่ซื้อขึ้นซื้อลงเนาะ
ตามว่าไหวมันหลาย
หลายโพดติ
ซื้อซีซีออกหาหา
เอาไหมคำไหม
ซื้อสองสองซีซีออกหาหา
ออกห้าห้าเอาไหมคำไหมคำไหมอาทิตย์นี้มีสามมือแม่นบ่ <laughs> อาทิตย์ละสาม
เก่งพอดี
อันนี้พระเอกวัดศิวดลครับผมหลานสาวเจ้าภาพสิติดเหลืองบ่นอนี่เนาะเพลงนี้
ใช่ไม่แข่งมอเตอร์ไซค์
มันติดเหลืองบ่ไอ้เพลงนี่ติดเหลืองบ่ของแกมมี่เด้
อ่าโลกโลด รุ่นเอารุ่นเอา
รุ่นเอาสวัสดีครับฮอดคิวแล้วป่ะครับนี่ใครฮอดคิวไป
ท่านหอดท่านหอดจักแต่เก็บไปยังหูไปท่านยังหูจะเก็บอยู่
ไอ้นายว่างั้นนี่
สวัสดีครับยอมแพ้แล้วครับ
ยอมเพียยังครับ
ยอมแพ้แล้วยอมอีหลีครับยอมอีหลี
เอาน้องหัวตามาเมื่อบานเอานี่หัวตาสีได้คลิป
บ่ อันอันนี้ผู้นอนเป่าอยู่นี่บ่ได้จักคลิปหรอกครับยอมแพ้แล้วครับ โอ้ยเอาโลดไปโลดไป สุดยอดเลยครับ
ไทยเพิ่นบอกว่าไทยเบิ่งพระเอกพระเอกต้นกับพระเอกเขียมเท่านี้เขาเจ้ากับพี่แห้งเขาเจ้ากับเบิ่งเห็นหน้าซื้อก็เอาครับ
น้ำที่เปื่อยด้วยกัน น้ำที่เปื่อยด้วยกันอยู่ไกลกันหลาย เจ้ากินน้ำแล้วไปเนี่ย
เอกเอก
ได้กลับบ้านอยู่วันนี้หรือนอนอยู่นี่
นอนอยู่นี่ครับ
คือว่าจะกลับบ้าน
กลับแล้วมาแล้ว
ไปไว้มาไว้
ไปฮอดบ้านประมาณบ่ายโมงนี่ละ
แล้วกลับมาเลย
นอนเงียบหนึ่ง
มาเลย
มาเลยครับ เห็นเห็นไอ้ปิ้งโครงไก่มานำทางย่านบ่ทัน มาฮอดกับมาฮอดซ่าก็หมู่
ไอ้ยังบอกว่าอย่าเป่าเมื่ออยู่นี่ละ
เปียวเสียผ้าเปียวเสียผ้า
โอ้ยอันนี้อยู่นี่ยังบ่ได้ซักจักเทื่อของอันนี้มืออื่นจังสิซักโอ้ยมืออื่นก็บ่ว่าง
โอ้ย
มืออื่นไปไสบ่
ฮะ
มืออื่นไปไสบ่
ไปตัวเฮา
ไปไส
แต่ต้าอยู่ภาพไปแล้ว
ไปบ่ ไปไทยพี่
ฮะ
ไปไทยพี่
ไปไทยวี
ไปบ่
ไปเราไปเฮ็ดคลิปพร้อมแล้ว
ไปไทยพี่
อยู่ไสเพิ่นพาไปไทยใส่มื้อ
กูลาอยู่น้องเลือก
ไปไปครับ
ไปพี่พี่ ไป
คลิปที่ใดๆเดี๋ยวนี้มื้อนี้
อาหมวย
ได้จะคลิปแล้วมื้อนี้
ฮะ
มื้อนี้ได้จะคลิปแล้ว
บ่ทันได้ได้คลิปอยู่
บ่ได้ได้จะคลิป
ครับคลิปแรก ไว้ใช้ให้แน่ไว้ไว้พรให้ไปให้เพิ่นมาเบิ่งคลิปให้แน่
อ๋อ ฝากติดตามผลงานนั้นเด้อพี่น้องมาเด้อมาเด้อ
คืออาหมวยคือน้องพี่น้องคือสาวสาวจีนเป็นจังซั่นไหม
เพราะว่าตาเล็กเลย
เออตาตีบ มีผู้สาวคนหนึงกับผู้ มีแต่ผู้งามๆพี่น้อง ศิลปินสาวน้อย โอเคครับพี่น้องคลิปนี้ก็ ผมมีอย่างหลายเนาะนะครับ <laughs> ถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งครับถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่ง อ่ามื้อนี้ก็มามาแมวล่าก็ มาเกือบบ่ทันแต่ว่าก็ทันบ่ดีครับเพิ่นก็ อ่าอยู่ในช่วงที่แบบว่ากำลัง เว้าโสกันคุยกันอยู่นะครับมาฮอด นี่พอดีเพราะว่ากลับบ้านนักเว้นนี่กลับบ้าน เดี๋ยวเสื้อผ้าเสื้อผ้าเตรียมมาสองสามตัวหนึ่งมาบ่หันบ่ได้คิดว่าสิได้อยู่หลายมื้อ นะครับเมื่อวานนี่ก็ปุ่นไปน้องไอไปซุ่มแพไป cover เพลง นะครับจะได้ก็ฝากพี่น้องนะครับติดตามน้ำเด้อนะครับผมจบแบบเท่ๆนะครับเวอร์ชั่นของวรชัยนะครับฝากพี่น้องกันเรากันนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็สิลงไว้ซ้ำนี้ครับพี่น้องพ้อกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ